สวัสดีครับ ครับขอบคุณท่านมากเลยครับที่ท่านได้กรุณามา
ขอบคุณมากที่จัดงานนี้ด้วย
ครับ
ขอบคุณทุกคนครับ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านอูจื้ออู่กงสุลใหญ่แห่งสาธารณรัฐประชาชนจีนประจำเชียงใหม่พร้อมคณะ ในนามของสวนสัตว์เชียงใหม่ มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ท่านได้ให้เกียรติเดินทางมาร่วมกิจกรรมรำลึกครบรอบ 2 ปี หมีแพนด้า ครับต่อไปผมจะขออนุญาตนะครับเรียนเชิญทุกท่านร่วม ยืนสงบนิ่งเป็นเวลา 30 วินาที เพื่อรำลึกถึงการจากไปของแพนด้าช่วงๆครับ ต่อไปครับผมขอเรียนเชิญเจ้าหน้าที่นะครับได้มอบช่อดอกไม้นะครับให้กับท่านอูจื้ออู่ท่านกงสุลใหญ่แห่งสาธารณรัฐประชาชนจีนประจำเชียงใหม่ครับ และมอบช่อดอกไม้ให้กับท่านวุฒิชัยม่วงมันท่านผู้อำนวยการสวนสัตว์เชียงใหม่ครับ ขอเรียนเชิญท่านอูจื้ออู่ครับได้ให้เกียรติวางเพื่อรำลึกถึงการจากไปของช่วงๆครับเรียนเชิญครับ ลำดับต่อไปครับขอเรียนเชิญท่านวุฒิชัยม่วงมันท่านผู้อำนวยการสวนสัตว์เชียงใหม่ได้วางช่อดอกไม้เพื่อรำลึกถึงการจากไปครบรอบ 2 ปีของแพนด้ายักษ์ช่วงๆครับ และตัวเดียวในเมืองไทย ได้ลาจากพวกเราไปด้วยวัย 19 ปี สร้างความเสียใจให้กับผู้รักสัตว์และบรรดาแฟนคลับหมีแพนด้าของไทยเป็นอย่างยิ่งสำหรับช่วงๆและหลินหุ้ย ถือเป็นคู่หมีแพนด้าที่รัฐบาลไทยได้ดำเนินการขอแพนด้ายักษ์หนึ่งคู่ จากสาธารณทรงจำของแพนด้าเพศผู้ตัวแรกในไทย ให้กับทุกท่านได้รับฟังคร่าวๆก่อนนะครับ ช่วงๆแพนด้าเพศผู้ทูต